เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ระบุคงเป็นความรู้สึกที่แปลกอย่างมากหากเกม FA คัพรอบชิงลงเล่นแบบไม่มีแฟนบอล ศึกฟุตบอลในอังกฤษต้องหยุดลงสนามตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมาหลังประเทศโดนไวรัสโควิด -19 เล่นงานอย่างหนักซึ่งโปรแกรมต่างๆถูกเลื่อนออกไป หนึ่งในนั้นคือ FA คัพของอังกฤษที่ดำเนินทางมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งทางเลสเตอร์เป็นหนึ่งในทีมที่หลุดมาถึงรอบนี้และพวกเขาก็มีคิวหวดกับเชลซี โดยตามแผนที่สื่อเมืองผู้ดีเผยออกมามีความเป็นไปได้ที่รอบชิงชนะเลิศของศึกบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจะลงเล่นในวันที่ 8 สิงหาโดยมีเงื่อนไขว่าห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมเนื่องจากกังวลในเรื่องของเชื้อไวรัส คงเป็นเรื่องแปลกที่บอลถ้วย FA คัพที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ แค่คุณมีโอกาสที่จะเข้าร่วมชิงชนะเลิศและลงแข่งในสนามเวมบลีย์ที่ว่างเปล่า มีหลายๆเรื่องที่ต้องพิจารณา หลังจากเรื่องเหล่านี้พวกเราทุกคนอาจจะเป็นผู้ชนะถ้าหากทุกคนสามารถผ่านมาได้อย่างปลอดภัยและนำฟุตบอลกลับมาให้แฟนบอล มันจะไม่เหมือนเดิมหากปราศจากพวกเขา พวกเราจะทุ่มเททุกอย่างและทำทุกอย่างที่เราจะทำได้เพื่อให้มันตื่นเต้นถ้าหากเกมกลับมาลงสนามอีกครั้ง Fox Sports Classic อลิสแตร์ บราวน์อดีตกองหน้าชาวสกอตเข้ามาอยู่ในทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่อายุ 15 ปี หลังฟอร์มการเล่นของเขาไปเตะตาแมวมองของทีม บราวน์เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเลสเตอร์ในการฉลองวันเกิดอายุครบ 17 ปีและในเกมประเดิมสนามให้กับชุดใหญ่เขายิงคนเดียว 2 ประตูในเกมกับซันเดอร์แลนด์อย่างไรก็ตามจบฤดูกาลนั้นทีมต้องตกไปอยู่ดิวิชั่น 2 แม้จะเป็นกองหน้าที่ไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่และไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่มีการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม โดยในปี 1970 ถึง 1971 บราวน์ยิงได้ถึง 15 ลูกเป็นดาวซัลโวของทีมและช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้ง และพร้อมช่วยให้ทีมคว้าแชมป์แชริตี้ชิลด์ด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูล 1-0 บราวน์ก็ย้ายสู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงระหว่างฤดูกาล 1971 ถึง 1972 โดยลงสนามให้กับเลสเตอร์ไปทั้งสิ้น 121 เกม ฟุตบอลลีกอังกฤษยืนยันผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ล่าสุดพบ 3 บุคลากรจาก 2 สโมสรมีผลออกมาเป็นบวกจากทั้งหมด 1,030 เคส สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าได้มีการยืนยันผลตรวจจำนวน 1,030 คน ซึ่งเป็นนักเตะและสตาฟของสโมสร พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพียง 3 ราย ซึ่งมาจากทั้งสองสโมสร รายงานข่าวระบุว่า 2 รายที่มาจากสโมสรเดียวกันก็คือฟูแล่ม แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นนักเตะหรือสตาฟ โดยทั้งหมดถูกกักตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ส่วนคนที่ผลตรวจออกมาเป็นลบ EFL อนุญาตให้กลับไปทำหน้าที่ในสนามฝึกซ้อมได้ทันที ก่อนหน้านี้บรรดา 24 สโมสรแชมเปี้ยนชิพได้รับการเปิดเผยจากการตรวจพบครั้งแรกว่าพบผู้ติดเชื้อ 2 ราย จากการตรวจทั้งหมด 1,014 ราย โดยทั้งสองมาจากฮัลซิตี้ แต่ไม่มีการระบุชื่อว่าเป็นใคร ผู้จัดการทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศความเชื่อมั่น หากแผนงานรีสตาร์ทฤดูกาลนี้เป็นไปตามขั้นตอน ไม่มีเหตุผิดวิสัยแทรกซ้อน จะสามารถทำการแข่งขันสะสางซีซั่นนี้ให้จบในเวลาเดือนครึ่ง เพราะเหลือคิวเตะทีมละไม่เกิน 10 แมตช์ รายงานจาก Times Sport ต่อเบื้องหลังที่ประชุมแนวทางการกลับมาแข่งขันของลีกสูงสุดฤดูกาลนี้ หลังจากมีการโหวตอย่างเป็นเอกฉันท์ ให้สามารถฝึกซ้อมณศูนย์ฝึกที่ระยะ 2 คือปะทะเข้าถึงเนื้อถึงตัวแบบไม่ต้องกักอีกแล้ว ส่วนปูทางระยะที่ 3 ก็คือการซ้อมแบ่งข้างลงสนาม และคืนสนามแบบบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเหล่าขงเบ้งของ 20 สโมสร ซึ่งเชื่อว่าหากนับหนึ่งใหม่ โม่เกือกให้เร็วที่สุดในเดือนมิถุนายน และไม่มีเหตุอันใดมาขัดจังหวะ จะใช้เวลาเตะทั้งสิ้น 1 เดือนครึ่ง แบ่งเป็นเกมช่วงสุดสัปดาห์ 6 วีค และเกมกลางสัปดาห์อีก 3 วีค สำหรับทุกเกมการแข่งขัน พร้อมถ่ายทอดสดออกจอโทรทัศน์เพราะห้ามแฟนบอลเข้าชม คาดว่าไม่เกิน 2 สิงหาคม บอลลีกเตะจบ ก็จะส่งไม้ผลัดให้กับ FA ที่เดินทางมาถึงคิวรอบรองชนะเลิศ เสริงแข้งต่อไปได้เลยในสัปดาห์ถัดไป อันหนึ่ง เรื่องที่เหล่าผู้จัดการทีมขอร้องมาคือ อยากได้เว้นระยะฤดูกาล 2019-2020 ไปสู่ 2020-2021 พอสมควร เพื่อให้ผู้เล่นได้ฟื้นฟูร่างกาย อันหนึ่งผลตรวจโควิด -19 รอบ 2 ของพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา 1,008 ตัวอย่าง พบผู้ติดเชื้อ 4 รายจาก 3 สโมสร